ท่านสาธุชนวัตบริษัททั้งหลายวันนี้ก็อยากขอพบกับบรรดาท่านุทธบริษัทในหัวข้อเรื่องที่ว่าพระพุทธศาสนาช่วยคนทั้งนี้ก็เพราะว่ามีข่าวอยู่เสมอนี่กล่าวกันไปโดยทั่วทั่วไปว่าพระพุทธศาสนามีไว้ไม่มีประโยชน์ ไม่ได้ช่วยทําให้บ้านเมืองเจริญขึ้นเป็นแต่เพียงว่าเป็นผู้ทําลายเศรษฐกิจและสังคมทั้งนี้เพราะทีะ่เพราะว่าพระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนากดีมรรดาประชาชนที่นับถือพระพุทธศาสนากดีกลายเป็นผู้มักน้อยสันโดษในเมื่อมีความสันโดษยินดีแต่เฉพาะ สิ่งของที่หามาได้โดยเฉพาะแล้วก็ทำให้บ้านเมืองไม่เจริญแต่ความจริงท่านผู้คิดอาจจะคิดพลาดไปนิดหนึ่งคำว่าสันโดษในพระพุทธศาสนาเป็นถ้อยคำที่ยับยั้งความชั่วและก็ส่งเสริมความดีสําหรับในที่นี้จะยังไม่พูดถึง มาพูดถึงหน้าที่กันเสียก่อนว่าองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นใครก่อนจริงพระพุทธเจ้าไม่ใช่ในายช่างจริงจะมาช่วยช่วยสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างวัดสร้างวาสร้างร้านค้าสร้างตลาดแล้วก็พระพุทธเจ้าไม่ใช่รัฐมนตรีว่าการคลัง จะได้นำทรัพย์สินนั้งหลายเข้าเมืองเข้าประเทศชาติและช่วยประชาชนพระพุทธเจ้าไม่ใช่นักเกษตรศาสตร์จะได้ทำการชุมทานหาปุ๋ยค่าเชี้ยสัตว์ทั้งหลายที่เป็นภยัยแก่พืชผักพืชพันธุ์ทั้งหลายแล้วก็พระพุทธเจ้าไม่ใช่นักรบ จะได้ไปฆ่าชาวบ,บ้านชาวเมืองเขาแย่งชิงสถานที่อยู่แย่งชิงทรัพย์สินของเขาทำลายชีวิตของเขาเอามาให้กับบรรดาคนรุ่นหลังตอนนี้ก็ต้องมาพิจารณากันว่าพระพุทธเจ้าเป็นใครก็มองไปดูสัพป์ภาาบาลีในภาษาบาลีใช้คำว่าศรัทธา สัทาตัวนี้แปลว่าครูเป็นอันว่าเนื้อแท้จริงๆพระพุทธเจ้าก็คือครูครูพูดสอนให้ละความชั่วประพฤติความดีแล้วก็ส่งเสริมความเป็นอยู่ให้มีความสุขให้มีความเจริญในเมื่อเห็นว่าพระพุทธเจ้าเป็นครูก็ต้องมองมาหาหาครูรในสมัยปัจจุบัน ว่าครูในปัจจุบันนี้ทำอะไรบ้างครูที่สอนกเกษตรเคยออกไปช่วยชาวนาทั้งประเทศช่วยทำนาหรือเปล่าหรือครูที่สอนการคลังเคยเอาเงินมาแจากจ่ายชาวบ้านมาหรือเปล่าหรือว่าครูที่สอนวิชาการก่อสร้าง ครูเคยมาปลูกปลูกสร้างให้บ้านให้ชาวบ้านมาหรือเปล่าบ้านไหนตำบลไหนตำบลละกี่หลังที่ครูไปช่วยปลูกให้ก็รวมความว่าครูก็เป็นในเพียงผู้แนะนำสอนวิชาการต่างๆให้เขาไปทำกันไม่ใช่ครูไปทำเองแต่ยังมีครูบางท่านบอกออกไปทำ เป็นนักการเกษตรเอาไปช่วยแนะนําบรรดาประชากรให้รู้จักวิธีการเกษตรนั่นมาเรื่องการแนะนําชี้แจงสาธิตให้ดูไม่ใช่ไปช่วยชาวบ้านทุกคนทํานาทําไร่ว่ากันแค่นี้ก็พอถ้าจะพูดกันไปเวลาสามสิบนาทีมันก็ไม่เป็นประโยชน์เป็นอันว่าครูมีหน้าที่สอน เมื่อครูสอนเป็นแล้วแต่หากว่าลูกศิษย์ไม่ทําตามท่านจะโทษว่าครูเลวหรือว่าครูดีเป็นอน,นว่าวิชาความรู้ต่างๆครูสอนทั้งหมดจนกระทั่งจริยามัญญาทั้งหมดสอนครบถ้วนทางรัฐบาลมีกําหนดกฎเกณฑ์ไว้อยังไงว่าครูจะต้องปฏิบัติแบบไหนครูทําทุกอย่าง แต่ด้ว่าสิทธิ์ของครูไม่ยอมปฏิบัติตามครูถ้าเป็นอย่างนี้ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าครูเลวหรือว่าลูกศิษย์เลวถ้าพูดกันโดยธรรมก็ต้องถือว่าครูทําหน้าที่ของครูอย่างดีแล้วอย่างในปัจจุบันครูสอนวิชาการต่างๆพร้อมไปด้วยจริยามัญญาต ได้ความประพฤติแต่ว่าถ้าสิษย์คิดร่างครูตามที่มนบทปภกิจทั้งกล่าวว่าลูกศิษย์คิดร่างครูลูกไม่รู้คุณพ่อมันส่อเสียดเบียดเบียนไม่เอมส่อเสียดเบียดเบียนกันโลกข่าฟันเพราะตัณหาเป็นอันว่าลูกศิษย์ไม่เคารพในครูลูกศิษย์ไม่ปฏิบัติตามคําสั่งสอนของครู ลูกศิษย์มีความอกตัญญยูไม่รู้คุณครูอย่างนี้เราจะคิดว่าครูเลวหรือว่าลูกศิษย์เลวถ้าหากว่าถ้าจะพิจารณากันโดยความเป็นธรรมก็จะเห็นว่าครูดีทำหน้าที่ทุกอย่างแต่ว่าศิษย์ครูไม่รับคำสั่งและรับคำสอนไม่ปฏิบัติตามใครเลวพิจารณากันเอง ันมาทางด้านพระพุทธศาสนาก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าอยู่ในฐานะเปิงครูที่พระพุทธเจ้าทรงตัดไว้เสมอว่าอคา,าตาโรตถาคตาแปลว่าตถาคตเป็น,นเพียงผู้บอกเท่านั้นเมื่อบอกแล้วท่านทำตามหรือไม่ทำตามเป็นเรื่องของท่าน พระพุทธศาสนาเป็นศาสนานี่มีกำลังใจกว้างขวางไม่คับแคบไม่บังคับศรัทธาของใครเมื่อแนะนำไปแล้วจะทำตามหรือไม่ทำตามพระพุทธศาสนาไม่มีบทลงโทษแก่ประชากรเว้นไว้แต่พิสุพิสุณีสมนนสมณเณรสัมมณเณรีนสิกขมานา ที่เข้ามาอยู่ในขอบพระพุทธศาสนาเต็มตัวอันนี้ต้องปฏิบัติตามพระธรรมวินัยถ้าฝ่าฝืนพระวินัยพระพุทธเจ้าก็ลงโทษแต่การลงโทษไม่ใช่เขี่ยไม่ขีดตีไม่มีคุกไม่มีตารางเ,เวตนเพียงบอกว่านั่นเป็นความชัว่วจะต้องมีโทษอย่างนั้นเป็นอนุ่าพระพุทธศาสนาแนะนำให้ท่านปฏิบัติ แต่ไม่ได้บังคับใจท่านท่านจะปฏิบัติหรือไม่เป็นเรื่องของท่านขอบรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟังได้โปรดรับทราบว่าพระพุทธเจ้าก็คือครูพระพุทธเจ้าไม่ใช่หัวหน้ากรรมกรและพระพุทธเจ้าไม่ใช่นายกรัฐมนตรีพระพุทธเจ้าไม่ใช่ประธานาธิบดีพระพุทธเจ้าไม่ใช่ผู้ควบคุม พระพุทธเจ้าไม่ใช่มหาเศรษฐีที่จะมีเงินไปแจกให้เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าก็คือครูสอนวิชาวความดีให้แก่ประชากรทั้งหลายในเมื่อท่านมอบหมายความดีแล้วถามว่าประชากรทั้งหลายรับความดีไปประพฤติธปฏิบัติจะเห็นว่าคําสอนขององค์สมเด็จประทรงสวัสดิโสภาคมีประโยชน์แต่ว่าทุกท่าน ไม่รับคําสอนและรับไปแล้วไม่ประพฤติปฏิบัติตามเรื่องนี้ก็เป็นที่น่าสลดใจเพราะว่าไม่ทราบวาจะแก้ไขยังไงเหมือนกับครูทั้งหลายที่สอนสิทธิ์แต่สิทธิ์ไม่ประพฤติปฏิบัติตามสอนแล้วสิทธิ์ไม่จำถ้าจาแล้วไม่ประพฤติปฏิบัติตามอย่างนี้ครูก็มีหน้าที่แค่จะเป็นครูจะเป็นลงโทษบังคับข,ขู่เข็นนั้นไม่ได้ ก็ว่าเขาออกไปแล้วไม่ประพฤติปฏิบัติตาม,มก็เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองต่อไปคำ <c oughs> ว่าผู้ปกครองในที่นี้ก็หมายถึงบิาดามารดาและผู้บังคับบัญชาเป็นเรื่องที่ต้องควบคุมกันต่อไป <c oughs> เมื่อสิิ์รับคําสอนแล้วออกไปจากสํานักของครู <c oughs> ก็เป็นนั้นว่าหมดหน้าที่ของครูจะติดตามไปบังคับก็ไม่มีอํานาจ แม้แต่องค์สมเด็จพระพรมมลรก,กัน,น่ยก็เช่นเดียวกันต่อไปลองมาดูคําสอนขององค์สมเด็จพระทรงทันที่ว่าพระพุทธเจ้าช่วยโลกหรือว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกค่อยๆฟังกันไปทีละน้อยขอบรรดาท่านั้หลายฟังแล้วก็พิจารณาตามด้วยพระพุทธเจ้าช่วยรถ บรรดาประชากรไว้ทั้งแปดหมื่นสี่พันข้อเดียกันจะนํานมาพูดให้บรรดาท่านฟังแต่เพียงข้อหรือว่าหมวดเดียวความจริงเรียกว่าหมวดดีกว่าเรียกว่าข้อก็ไม่ถกคํ <c oughs> าแนะนําของพระพุทธเจ้ามีแปดหมื่นสี่พันหมดจะนามาพูดให้ท่านฟังแต่เพียงหมวดเดียวหมวดนี้จัดไว้สามสิบแปดข้อ แต่บางทีจะไม่ต้องพูดถึงสามที่แปดข้อเอาก็ได้เพียงย่อดๆพอได้ความจะค่อยๆพูดไปทีละน้อยละน้อยขอบรรดาท่านบุปังนั้นหลายเวลาฟังแล้วก็คิดตามไปด้วยข้อที่หนึ่งหรือว่าตอนที่หนึ่งมีสามข้อตามพระบาลีว่าอาเสวนาจะพาลานัง ปันติตานันจะเสวน,นาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังครมุตตมังซึ่งแปลเป็นใจความว่าท่านจงอยาคบคนผ่านจงคบแต่บัณฑิตจงบูชาบุคคลที่ควรบูชาจะมีความเป็นผู้มีอุดมมงคลคือมีความสุข คำว่าความสุขในที่นี้ก็หมายถึงความสุขในชาติปัจจุบันเป็นสำคัญเมื่อในปัจจุบันนี้เรามีความสุขอดีตหรือว่าอนาคตมันก็สุขั้งนั้นแหละเพราะอดีตที่ผ่านมาแล้วเราก็ดึงมาไม่ได้อนาคตที่มันอยู่ระยะทางไกลหรือใกล้เราก็ไปไม่ถึงาะคนเราทุกคนมีเฉพเพะปัจจุบัน เมื่อพูดตอนนี้บางทีท่านนักปฏิยาคาันถ้าจะคนันแล้วก็โปรดคิดถึงความจริงว่าคนเราที่มีความรู้สึกอยู่เราหมนมีความรู้สึกว่าขณะที่รู้สึกอยู่นี้มันเป็นอดีตหรือว่าเป็นอนาคตแต่การเวลาล่วงไปนั่นมันอย่างหนึ่งแต่ความรู้สึกของเรามันเป็นปัจจุบันอยู่เสมอ ถ้าปัจจุบันของเราสร้างความดีที่เป็นปัจจัยของความสุขมันก็มีความสุขตลอดเพราะอารมณ์จิตของเรามันเป็นปัจจุบันถ้าจยค้านแล้วก็ปล่อยคานมาด้วยว่าอารมณ์จิตของใครที่มีเป็นอนดีตบ้างที่มีเป็นอนาคตบ้างบอกการเวลามาดูมาดูด้วยว่ขาขณะที่ท่านมีความรู้สึกอยู่นั่นมันเป็นอนาคตหรือว่ามันเป็นอดีต มาพูดกันถึงคําสอนของพระพุทธเจ้าที่เต็กล่าวบอกว่าอาศัยวันนาจะพาลาน,นังจงอยาคบคนผ่านคําว่าพานนี่แปลได้หลายแบบแปลว่าอ่อนก็ได้แปลว่าเลวก็ได้แปลว่าโง่ก็ได้ <c oughs> นี่ในที่นี้เราก็แปลกันว่าเลวดีกว่า เป็นคนที่มีอารมณ์ร้ายกาจไม่ยอมรับนับถือสิทธิของใครเป็นอนุว่ามีอารมณ์ร้ายอารมณ์ร้ายเป็นยังไงคือมีจิตใจโหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติค่อยคำนี้เนี่ยเป็นของพันเอกเปิ่นมุุก,กันท่านพูดไว้ ว่าคนที่เป็นคนผ่านนี่มีความโหดร้ายใจร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติต้องขอขอบคุณท่านพันพระเอกปินมุกรกันท่านตั้งบทนี้ไว้ตั้งแต่เป็นหุ้นหน้ากองอนุสาสนาจารย์ทหารบกท่านใช้ศัพท์ก็นันเพราะ ตอนนี้เราก็มาพูดกันถึงว่าคนที่มีจิตใจโหดร้ายอันนี้ชอบไหมใครชอบกันบ้างคนที่มีใจโหดร้ายไม่ยอมรับนักถือสิทธิในชีวิตร,ร่างกายของบุคคลอืน่นชอบปีค่ายเขิงฆ่าทำลายล้างร่างกายของบุคคอืน่นเห็นใครก็ตามที่มีกำลังน้อยกว่า หรือว,ว่ามีพวกน้อยกว่าทำร้ายร่างกายให้รับความบาดเจ็บหรือว,ว่าทำทำอวัยวะในร่างกายให้สูญเสียไปตัดแขนซสบ้างตัดขาซสบ้างมีดฟันหน้าซสบ้างอปืนยิงอกซสบ้ยงยิงแข้งยิงขาซสบ้างอย่างนี้ชอบไหมหรือว,ว่าจับเราไปขังไว้ในที่ต่างต่าง ให้รับได้รับทุกขเวทนามีข้าวกินบ้างไม่กินไม่มีข้าวกินบ้างยุงกินลิงกัดแล้วก็อากาศก็ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์อย่างนี้ท่านชอบไหมพระพุทธเจ้าบอกว่าคนประเภทนี้ไม่ดีนอกจากนั้นยังวิค่ายขิงข่าเราเอีกอย่าไปพูดตังคนอื่นเวลาที่พูดมานนี่ขอท่านผู้ฟัง ในโปรดคิดว่าเรื่องนั้นถูกกับตัวท่านเองอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องเขาบุคคนอื่นสมมติว่าเรากำลังนั่งอยู่ทำงานได้ความบริสุทธิ์สุจริตมีเพื่อนที่เต็มไปได้วยอารมณ์อิจฉาไดิสียาที่เห็นว่าเราดีกว่าหาทางปัดแห้งไปขาหาโทษโจทย์ความผิดให้เกิดเรื่องเดือดร้อน ต้องถูกโทษภัยต่างๆได้ออกบ้างติดคุกจิตตารางบ้างโูกประหารชีวิตอย่างนี้อย่างหนึ่งในบริการหนึ่งเรานั่งอยู่แบบสบ,สบายๆเพื่อนมาปนยิงแขนซ้ายปนยิงแขนขวาปนยิงหน้าปนยิงหลังยังไม่ถึงกับตายหรือว่าฆ่าเราให้ถึงกับความตายอาการอย่างนี้เกิดขึ้นท่านพอใจไหม เข้าใจว่าท่านผู้ฟังกำลังจะคิดออกว่าตอนนี้เห็นจะไม่เป็นเรื่องทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าน่ากลัวจะไม่ดีว่าะว,วัยวะของเหล่านี้มีไว้เพื่อรักษาประโยชน์ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นแต่แขนซ้ายมันเสียไประแแขนหนึ่งเหลือแขนขวาแขนเดียวทำอะไรก็ไม่ถนัด แขนเนื้กว่าแขนขวาเสียไปได้แขนหนึ่งแขนซ้ายที่ทําอะไรถนัดไม่เท่าแขนขวาอยู่แล้วก็ต้องเพิ่มการงานงานนั้นมันก็บกพร่องเมื่อถูกทําร้ายก็เต็มไปได้วยทุกขเวทนาคือความเจ็บปวดกิจการงานที่จะทําทก็ต้องถูกยับยั้งทําไม่ได้ต้องไปรักษาตัวเสียเวลาการงานด้วยเสียเงินด้วยเสียเลือดเนื้อเสียอวัยวะด้วย อย่างนี้ท่านพอใจไหมถ้าว่าท่านตอบว่าท่านพอใจก็ต้องขออภัยท่านด้วยที่พระพุทธเจ้าเข้าใจผิดคิดว่าท่าน,นันน้หลายคงไม่ต้องการอย่างนั้นแต่บางเอิญท่านเป็นผู้มีความต้องการอย่างนั้นก็ต้องถือว่าพระพุทธเจ้าเข้าใจพลาดแต่ถ้าว่าท่านมีความไม่พอใจ พระพุทธเจ้าทรงแนะนําท่านไว้ว่าจงอย่าประหัตประหารสิ่งอะไรกันจงอย่าคบคนประเภทนี้เพราะคนประเภทนี้พาเราไปในด้านด้านที่ไม่ดีถ้าเราไปกับเขานําเราไปหาเรื่องไปชกไปต่อยไปก่อเรื่องก่อราวไปประหัตประหารเขาก็คิดไม่รู้ไม่ว่าคนในโลกนี่เขามีมือมีเท้ามีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกัน เขาก็จะต้องประหาดประหารตอบถ้าวันนี้เราทำเขาได้โอกาสที่เขาจะทำกับเรายัางไม่มีว่าเพราะว่าวันเดือนปีไม่ได้สิ้นสุดอยู่เฉพาะในวันนั้นวันหน้ายัางมีถ้าโอกาสมีเมื่อไรเขาแก้มือเราเมื่านั้นเราจะมีความสุขเรามีความทุกข์แล้วคบคนเช่นนั้น ในบริการหนึ่งเมื่อเราไปทำร้ายเขาแล้วยังไม่ถูกการทำร้ายตอบเราเองจะนั่งก็ไม่เป็นสุขจะนอนก็ไม่เป็นสุขจะกินก็ไม่เป็นสุขหลับไม่เป็นสุขตื่นไม่เป็นสุขเพราะอะไรเพราะว่าต้องวาดสะดุง้งเหวายอยู่เสมอเกรงว่าพวกนั้นจะมาแท้มือเราถ้าเราฆ่าเขาตายคนตายไม่ได้เกิดมาคนเดียวในโลก คนที่เกิดมาในโลกนี้เป็นคนมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องมีเพื่อนมีฟูงมีพวกมีพ้องเป็นที่รักความเจ็บใจของบุคคลนั้นฝ่ายนั้นมีขึ้นเขาก็ตามประหัตประหารถ้ายิ่งในปัจจุบันกฎหมายของบ้านเมืองให้โอกาสเจ้าหน้าที่ก็ต้องตามล่านำมาลงโทษเป็นนุ้ว่าท่านผู้รับฟัง คนที่มีความโหดร้ายเขามีความสุขหรือความทุกข์เราถ้าไปคบกับคนที่มีความโหดร้ายเขา้าเราก็เป็นผู้ร้ายไปด้วยตอนนี้ในเมื่อเราไปทําความไม่้าเขาบุคคลอื่นเข้าแล้วก็เขาติดตามมาเพื่อแก้มือปราสาหันเราหรือเจ้าหน้าที่ตารมตามมาเพื่อน,นําเราไปลงโทษ ท่านนั้นหลายลงนั่งหลับตาคิดว่าอาการอย่างนี้มันเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นอาการของความทุกข์เราจะหาความสุขไม่ได้ตัวอย่างมีถมไปข่าวทางหนังสือพิมพ์บ้างข่าวทางวิทยุกระจายเสียงบ้างข่าวที่ส่งข่าวไม่ทราบว่างว่าวันหนึ่งวันหนึ่ง มีคนถูกทำร้ายหลายรายแต่ละรายที่ถูกทำร้ายแล้วก็ต้องเสียกายงานเสียวัยวะเสียเวลาเสียเงินเสียทองในการรักษาบางท่านก็ถึงอทุกคนลภาพที่เขาเป็นเช่นนั้นเพราะอะไรก็เพราะว่าคนผ่านทำร้ายร่างกายเขา อาการอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าแปาการเขาไม่ความไม่ดีเป็นความทุกข์คนประเภทนั้นที่ทำร้ายเขาแล้วท่านฟังข่าวบ้างหรือเปล่า <c oughs> ว่าคนที่เป็นโจรทั้งหลายเขามีความสุขและความทุกข์เขาก็ต้องหนีหัวสุขหัวสุนหนีเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองอยู่ตลอดเวลาคนหลบคมซ่อน เกรงว่าเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองบ้างเกรงว่าพวกเพื่อนของบางคนทั้งหลายที่เขาทาลายบ้านจะมาทร้ายร่างกายเขาบ้างอาการอย่างนั้นเป็นอาการของความทุกข์พระพุทธเจ้าว่าไม่ดีและการกระทําของบุคคลประเภทนั้นองค์สมเด็จพระสทรภัณฑ์เกล่าวว่าเป็นคนผ่านเป็นลักษณะจิตที่มีความผ่านดีไหม เป็นนั้นว่าพระพุทธเจ้าทรงแนะนําว่าจงอย่าคบคนอย่างนั้นเลยถ้าคบคนประเภทนั้นเขา้าเราจะมีความทุกข์เพราะอะไรเพราะว่าเขาเดือดร้อนเราก็เดือดร้อนการครบหาสมาคมถ้าเราจะไม่ทํากับเขา <c oughs> เขาไปปล้นเราไม่ปล้นเขาโทษเขาไปฆ่าเราไม่ฆ่าเขาไปตีเราไม่ตีเขาไปยิงเราไม่ยิง แต่ว่าเราไปด้วยไม่เมื่อเราร่วมเดินทางกับเขากฎหมายท่านว่าอย่างไงเอาโทษกับบคุคคลผู้ร่วมร่วมร่วมในงานปฏิบัติงานนั้นไหมไหมายความเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นคณะท่านลงโทษแต่บุคคลผู้ทําร้ายคนเดียวหรือว่าลงโทษบคุคคลผู้ติดตามร่วมทางไปด้วยอย่างนี้เขาบันดาท่านนั้นหลายช่วยกั่งคิด การคบคนประเภทนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ปฏิบัติตามในวันแรกต่อไปมันก็ทําตามทีม่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าใกล้คนเช่นใดจะคบคนเช่นใดอมเป็นเมื่นคนเช่นนั้นอันดับแรกเรายังไม่ชั่วทั้งตัวแต่กลิ่ขนของความชั่วมันก็เข้ามาถึงเหมือนกับใบตองที่ไปห่อสุนัขเนา่าความจริงความเน่าของสุนัขไม่ไหลซึมเข้าไปในใบตอง แต่ว่ากลิ่นของความเน่ามันก็ติดไปตองมีความเหมือนฉันใดการคบคนพาลที่ประหารประหารร่างกายและชีวิตของบุคคนอื่นความชั่วนั้นก็หลั่งไหลเข้ามาแต่ต้องเราเช่นเดียวกันเขาจะหาว่าเราคบคนชั่วนี่ถ้าหาว่าเราไม่คบคนชั่วความจริงคนชั่วในโลกไม่มีหรือไม่มี ภาสิบโบราณกล่าวไว้ว่าคนชั่วก็มีคนดีก็มากคนชั่วหายากคนดีถมไปเป็นว่าคนจะทําความดีรือความชั่วเป็นประการใดก็ดีเป็นน,นว่าเขาเห็นว่าเขาดีทั้งนั้นแต่ว่าดีในทางที่ผิดหรือว่าดีในทางที่ถูกตอนนี้ก็ขอว่าบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย รับฟังกันมาในเรื่องของอาการของความชั่วมองดูเวลาก็หมดไปแล้วโอกาสหน้าถ้ามีรับฟังกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี